สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเกม They Are Coming เกมนี้ทำให้เราเล่นเกม ยิงเอ่อยิงตัวฟันที่ข้างหน้าตาเรา ซึ่งเกมนี้เราเพิ่งบอกไปในคลิปก่อนนะครับ เกมนี้เล่นง่ายมากยิง แล้วก็วิ่งแล้วก็หยิบปืนข้างหลังแต่ว่าต้องเอาตัวรอดสีเหลืองให้ได้ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่ง เลเวลหนึ่งกับเลเวลสองผมเล่นไปตอนนึงที่แล้วถ้าเรายังไม่ดูสามารถไปดูในคลิปที่ เอ่อ Y แปดเกมออนไลน์ขึ้นแบบว่าเกมต่อสู้นะครับ อย่าลืมไปดูนะครับอย่ามัวรอช้าไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ ผมเล่นเป็นเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยเลย เมื่อกี้ผมเดี๋ยวขอโดนนี่ก่อนนะครับผมลืมผมจำไม่ได้ ยิงก่อนยิงก่อนโอ้อ๋อสุดๆเลย Ready ต้องกด ready นะ เฮ้ยเอ้ยเราเกือบโดนเลื่อยแล้ว เฮ้ยนี่หรือว่าหยิบสามปืนคอก็ได้ เอ้าทำไมยิงแค่อันเดียวล่ะ อุ้ยเก็บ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  อุ้ยระวังระวังระวังเลื่อยนั่นแหละอันตรายสุดเลย อุ้ยอุ้ยยิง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 กระโดดเก็บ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 เอาแค่แค่สองปืน นี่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 แหละนี่แหละนี่แหละ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มาจ่ายหมดโอ้โหย จ่ายโบนัสเว้ย เอา มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อมันยังไม่มา โอ้โหช้าจังเลย รอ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 เดี๋ยวจะได้เจอใช่ไหม อือ มาซอมบี้เลย เลเวลสี่แล้ว ตรงวิ่งก่อนวิ่งก่อนอะไรเนี่ย โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ววัสดุบนนั้นมันคืออะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเก็บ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 นี่แค่สองปืนเลยเนี่ย เฮ้ยเกือบโดนแล้ว เก็บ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  นี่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 เก็บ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 ปืนเก็บปืน ไปปืนเลยแล้วก็กระโดด นี่ซูเปอร์ฮีโร่ อุ้ยมาอีกเพิ่มแล้วเก็บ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  เดี๋ยวเราเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเนี่ย เอาไม่มีปืน ยิงไป โห มาเลยทีนี้เอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่คือการฟันที่เกิดขึ้น โฆษณาครับ ช่องในช่องนั้นก็มีสปอนเซอร์ เฮ้ยเกิดอะไรเนี่ยทำไมเกมค้างล่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เกมค้างเฉย แล้วสักครู่ที่ผมลองแก้ไขแล้ว แค่กดเอาแล้วก็เข้าใหม่แต่ไม่อยากให้ดูเพราะตอนนี้ เก็บเก็บเก็บ เราต้องใช้ปืนที่ เก็บเก็บ กระโดดสิ เฮ้ยขึ้นมา โอ้โหตรงนี้ก็ยังมาเพิ่มเก็บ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  เราต้องระวังอุปสรรคด้วย เฮ้ยนิดเดียว โอ้ย ยิงไป รอด ตาต่อไปไปที่เลเวลห้ากันเลยครับ เอ้าอะไรเนี่ย อุ้ยชนกำแพง เฮ้ย ยิงยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน อุ้ยลืมยิงเดี๋ยวนึง โอ้มันเพิ่มได้ด้วย โอ้โหเกมนี้เหมือนในโฆษณาไอ้นี่อีก เอ้ามันยิงอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่เคยเห็นเลยดีดีดียิงกันยิงกัน อย่าเฮ้ยตรงนี้มีสามคน ระวังระวังนะ นี่ก่อนนี่ก่อนอือหือยังตำหลังอีกตัวตายลูก อย่า นี่มันเป็นซอมบี้เลยนะ เอ้ยไอ้นี่อะไร สู้เป็นได้ ไม่มีอะไรหรอกแค่สะดุดเฉยๆแล้วก็ชนกำแพง โอ้โหมีเรื่อยด้วย เพิ่มมา โอ้โหตัวที่มาเพิ่มเลยโอ้ เอา อะไรเนี่ย ว่าเพิ่มขึ้นมีปัญหาแล้วเนี่ย เอาแล้วเป็นอะไรวะแล้วย้อนกลับ ย้อนก่อนเก็บอะไรไม่รู้เพี้ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ยิงกันลูกยิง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  เพิ่มไปสามตัวเลย อย่านี่อย่านี่นะอย่านี่นะนี่นะนี่นะโอ้ยไม่เอาเลย ก็ตายหมดอะสิ เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่ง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  นี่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  โอ้โหนี่มา อืม โฆษณาปุ๊บแล้วก็เกมค้างไปเลย อันนี้กลับมาลองใหม่โอ้ย รู้สึกว่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ นี่เพิ่มมาอีกตัว นี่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  โอ้ย เฉียดนิดเดียว เดี๋ยวโอ้สไลด์ โอ้โอ้ยเอาเอาเอา อันไหนตัวเราล่ะ อ้าวตัวเราหายเฉย โอ้โหอย่างนั้นก็ชนะแล้วโอ้โหมาเยอะจะมัดเลยเออ โอ้ มาถึงจนได้ อีกรอบนึง ไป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  เกมนี้ก็สนุกนะแต่ว่าเกมมันนี่มันแหลกไง ใบแปดเนี่ย อุ้ยร้อน แล้วตัวไหนนะคือตัวจริงกันเนี่ย สไลด์ โอ้ยเฉียดนิดเดียว นี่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  เก็บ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 อุ้ยระวัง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  ชนะแล้ว ไปต่อไป ต้องใช้สมาธิแล้วเนี่ย ทุกคนไม่ต้องสนใจเวลาแล้วกับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับไม่ต้องสนใจนะ อาจจะไม่มีใครสนใจหรอกนะโอ้ย วิ่งก่อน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  ยิงยิงยิงก่อนยิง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 ก่อนยิง อุ้ยอะไรเนี่ยกระโดด เอาไม่ได้หยิบปืนเลย เอาตายตายตายคนนี้ตายแน่ตายแน่ตายแน่ไม่ได้หยิบปืนเลย อุ้ยไม่ได้หยิบปืนเลย โอ้โห มาอีกฝั่งหนึ่งก็กระโดดไปเลย โอ้ เออเออเฮ้ย วิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งตัวใครตัวมันแล้วกันนะเว้ย ตายไปซะพวกโง่ เออ โอ้โหตกไปเป็นฝนตก นี่เต้นโชว์เลย อันนี้ถ้าอันนี้ก็รู้ รู้แล้วว่าถ้าโดนอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ตลอด อืมมาถึงก็โฆษณาเลยเกมค้างอีกแล้วมาเล่นกันต่อเลยเกมค้างนิดหน่อย เฮ้ยมีวิธีให้ไม่ให้มีโฆษณาไหมเนี่ย อืม อือฮึฮึ ดีดีดีอืมลืมหลบ ทุกคนล่ามันเดี๋ยวเอ้ยออกหมด ลืมลืมดู อุ้ยมันต้องต้องไล่ล่าเราอะ ไปไปให้พ้นไปให้พ้นไปให้พ้นเลย อุ้ย เกมนี้ให้เราเก็บปืนนั่นแหละทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็ยิงระเบิดไปสิ เอาเฮ้ยไม่โดนไม่โดน อือหือ โอ้โหมันมีสามอันเลยยังไม่ได้หยิบปืนเลยนะ อือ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 นี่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 แหละ อย่าสไลด์เลย มาย่อเอาไปกินซะ เย่ชนะแล้วก็เต้นโชว์เลยจ้า เอา อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งก่อนเอาเฮ้ยไม่ได้หยิบปืนว่าแต่เออเจอนั่นแหละ วิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งสไลด์แป๊บเดียว คุณทิพย์อาจจะไม่ได้สไลด์อาจจะโดนอย่างนี้ไปเลยเก็บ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  นี่นะ คือวิ่ง slow motion คือ ก็สไลด์ไปอีกทีสิครับ สุดท้ายมันก็ต้องวิ่งต่อ อือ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  ตกซอย อืออือเดี๋ยวปิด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 บันไดปิดบันได ถ้าไม่ได้หยิบเลยจะเป็นยังไง เอาก็ก็อะไรเนี่ย ถ้าไม่ถ้าไม่หยิบจับปืนก็จะเป็นอย่างเงี้ยลบตลอด กระโดดไปอีกที รู้สึกว่าเราอีกเกินไปแล้วเหรอเนี่ย แล้วต้องเก็บมันมาก่อน ปึ๊บ เจอเจอเจอดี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 โอ้โห อุ๊ยเก็บเก็บเก็บปืน
เค ที ซี พี่เบิ้มรถแลกเงิน
ไม่ห้ามโฆษณาแถวนี้เด็ดขาด อือหือเบื่อเกมนี้ชะมัดเลย บางคนเลือกไป อยากจะไม่ได้ถึงไหนเลยยังเลือกสิบเลย คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยเนาะ โอ้โหกระโดดไปอีกที เก็บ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 ก่อนเก็บก่อน ทุกคนมีวิธีให้เล่นด่านนี้ผ่านและบอกช่วยบอกคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ เก็บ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  โอ้ยก็จะถึงแล้ว เก็บปืน ใจสองปืนเลยจ้า นี่แน่ จ้า ยิงมันสักก่อน เออ ยิงซะดีดี ที่เหลือให้สีเหลืองมาก่อน อุ้ย มันไม่หมุนน่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย งั้นแค่อันเดียวพอแล้วเกินไป เดี๋ยวเราจำไม่ได้ว่าอะไรมานะ เฮ้ยยังไม่ถึงเลเวลด่านไหนเลยยังเลเวลสิบอยู่เลย โอ้ เจ็บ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 ดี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  เจ็บเจ็บ เอาไปกินเลยระเบิด เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เก็บปืน โอ้โหเจ็บจากไร โอ้โหนี่นี่เนี่ยทำร้ายเราเลยนั่นน่ะ เยี่ยมเลยชนะเลย นี่อะไร อ๋อมันคือแหลมก็ยังสนุกเหมือนเดิม อุ้ยไม่เก็บปืนเลยแค่นี้เราแบบไม่เก็บปืนแล้วกัน ไม่เก็บเก็บเก็บกันมาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เก็บปืนสิเออ เก็บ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 แล้วครับ อุ้ยถ้าลงแล้วนั่นมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย กัดโดดไปเลย เอา เฮ้ยโดนเองด้วย อุ้ยเกมนี้เล่นยากมาก อุ้ยถ้าถ้าโดนนี่จะเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห แต่หลายท่านไม่เหมือนกันเลยเอาไปว่าผมพอแค่นี้ก่อนเล่นแค่นี้แบบ เล่นแบบสั้นนะยังไม่เหลือเล่นเธอว่าจะจริงแล้วเราว่าเกมนี้ขอว่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน เกมนี้เล่นรู้สึกว่าเนี่ยมันเล่นยากมาก ใครชอบคลิปนี้ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วย นะครับแล้วก็อย่าลืม ทุกคนจะทุกคนจะยกเลิกกดติดตามได้ไหมครับ แล้วคนจะรู้ว่าทำไมล่ะ มันไม่มัน ไม่คลิปไม่เห็นคลิปไม่สนุกเลย คุณลองดูหรือยังล่ะมันจะมันยังไม่สนุก โอ้ยทุกคนจะเพิ่งเลิกกด จะเพิ่ง รอให้ผมทำคลิปเสร็จก่อนขอต้องขอแค่แบบผมคิดบทก่อนได้ไหมครับ ให้ผมคิดก่อนถ้าอยากดูขนาดนี้เราต้องรอดูครับต้องดูคลิปช่องอื่นไปก่อน แล้วก็กดติดตามไว้ นะครับ อย่าเพิ่งยกเลิกนะ ให้กดติดตามไว้ก่อนถ้ายังรอนานขนาดนี้ให้ดูช่องอื่นไปก่อน ถ้าคลิปมาแล้วก็ดูไปก่อนเลยอย่าเพิ่งคิดว่าคลิปมันอาจจะไม่สนุกอาจจะมีเกมเพิ่มเข้ามาก็ได้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม บอกเธอได้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ใครตอนที่ถาม ตอบที่มันคือยังไง เอ๊ะนั่นใช่แฟนน้องไหมบิดมาแต่ไกลอย่ามาหาฟินไงหน้าคลึมบึงตึงพี่ขอ goodbye you make me cry พอแค่นี้ก่อน พี่ขอ goodbye you make me cry พอแค่นี้ก่อน